มัน มันมันใหญ่มากนะนี่ซื้อมาสองร้อยบาทเองนะครับก็คือความยาวน่าจะอยู่ที่สี่เมตรนะครับมีหอยเชอรี่สีทองเข้ามาที่ได้มานะครับ ตอนนี้ไข่ออกมากเลย อันนี้คือเพาะแล้วนะฮะ นี่ได้ประมาณสองอาทิตย์ สามอาทิตย์ สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดนะครับก็ไม่ได้ไป ไหนนะครับวันนี้ก็มีพื้นที่อยู่ตรงนี้นะที่เห็น ก่ออิฐ ไว้นะครับก็จะทำเป็นบ่อนะมีพื้นที่เหลือนะครับ บ่อที่ผมจะลองเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองดูนะเพราะว่าขยายพันธุ์เร็วมากนะ ตรงนี้ก็ เป็นดินเคยเป็นต้นมะม่วงนะฮะล้มไปแล้วนะ แล้วก็ขุดรากขุดอะไร ก็คิดว่าจะไม่ไม่ไม่ ไม่มีรากรากน่าจะเน่าหมดแล้วนะของมะม่วงนะครับ ก็เลยโล่งเลย แล้วก็เลยเอาตอนฝนตกอะว่าแตงโม เอาอะไรอะ ฟักอะไรเงี้ยตรงนี้ดินดีนะครับนี่ก็งอกงามเลยเนี่ยเจอฝนมานะแคนตาลูปด้วยนะ ก็จะเป็นปลูกอะไรที่เรากินเลยนะครับ นี่ก็ก็จะเอาไอ้ มะละกอปลูกด้วยเลยนะ อิฐมีเยอะครับ อิฐประสานผมนะผมเคยทำ บ่ออนุบาลเลี้ยงไอ้ เพาะปลาหมอเมื่อก่อนปลาหมอชุมพรนะครับ แล้วก็ เลิกไปนะแล้วก็ มีหอยเชอรี่สีทองเข้ามาที่ได้มานะครับ ตอนนี้ไข่ออกมากเลย อันนี้คือเพาะแล้วนะฮะ นี่ได้ประมาณสองอาทิตย์ สามอาทิตย์นะสองอาทิตย์อ่ะที่ออกไข่นะ ทีนี้มันเยอะสิครับ ก็เลยต้อง จะลองทำบ่อ อ่าให้มันอยู่ดูซิว่ามันจะเป็นไงมันจะขยายตัวเร็วแค่ไหนแต่ผมคิดว่าน่าจะเยอะนะครับ ตัวนี้ก็พยายามเอาไข่มาโรยดูเพราะว่า หอยโข่งเนี่ย รู้สึกว่าจะเลี้ยงยากนะครับถ้าไม่มีสถานที่ดีๆเขา ก็เลย มันก็ยังไข่อยู่นะหอยโข่งแต่ว่าเดี๋ยวก็จะเอาหอยเชอรี่ไปใส่ด้วยนะหอยโข่งก็ยังมีเยอะอยู่นะครับอิฐประสาน มีเยอะ เดี๋ยวทำบ่อนะ บ่อผมก็จะทำอยู่ประมาณ ห้า น่าจะสองเมตรคูณเมตรได้เนาะ เดี๋ยวดูครับบ่อพลาสติกครับ ตอนนี้นะครับอิฐที่ผม เรียงไว้นะ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่ชั้นนะครับ สี่ชั้นก้อนเนี่ยก้อนเนี่ยสิบเซนก็สี่สิบเซนเดี๋ยวก็วางบนทับผ้าใบปูบ่ออีกก็ เป็นห้าก้อนเนาะ ความยาวแล้วแต่นะครับเพราะผ้าใบปูบ่อเนี่ย มัน มันมันใหญ่มากนะนี่ซื้อมาสองร้อยบาทเองนะครับก็คือความยาวน่าจะอยู่ที่สี่เมตรนะครับ คูณสองเมตร เอ้ยคูณสี่เมตร สามเมตรแปดสิบคูณสี่เมตรอ่ะ ผู้ใหญ่ครับ แล้วก็ใครจะปูสองชั้นก็แล้วแต่นะแต่ผมสำหรับเลี้ยงหอยนี่ไม่ต้องชั้นเดียวนะ เดี๋ยวผมอาจจะ ขยับออกมาอีกสัก ได้อีกหน่อยนะเพราะดูจากอิฐยังมีเหลือก็เดี๋ยวเอากว้างกว่านี้หน่อยนะแต่คำนวณดีๆนะครับ เพราะว่าเวลาใส่น้ำไปมันอาจจะล้มได้นะครับแต่ถ้าอยู่ประมาณที่หนึ่งเมตร คูณสองเมตรเนี่ยน้ำอยู่ที่ประมาณระดับ สามสิบเซนเงี้ยไม่ไม่ไม่เป็นไรครับเคยลองดูแล้วนะ ก็สบายๆนะ เดี๋ยวทำบอกกันต่อครับ ก็ ปูได้นะครับประมาณนี้ก่อนนะ ผ้า พลาสติกไอ้พลาสติกปูบ่อยังเหลือนะฮะสามารถเอามาได้อีกนะถึงนี่เลยนะ แต่ผมว่าผมพอละเพราะว่าเดี๋ยว ถ้ายิ่งกว้างปริมาณน้ำมันเยอะแล้วทำให้กำแพงมันพังได้ ประมาณนี้รับได้อยู่ครับที่เคยลองมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะ ว่าเราจัดทรงแล้วเนี่ยทำคนเดียวใช่ไหมครับถ้าเราจัดทรงได้ก็ ให้มัน อยู่ในมุมในอะไรดีๆก่อนแล้วก็เอาน้ำเปิดนะครับเปิดแล้วให้น้ำหนักของน้ำมันแล้วค่อยๆไล่ไปที่มุมแต่ละมุมนะครับแล้วก็ค่อยๆดึงพยายามให้มันจัดตรงสวยงามแล้วก็ค่อยเอาอิฐทับนะอิฐที่เหลือทับนะครับอันนี้ก็คือถ้าใครไม่มีอิฐนะก็ มีไม้มีอะไรก็ทำเป็น ล็อกกันด้านข้างนะครับผ้าใบตัวนี้ผมลงทุนแค่หนึ่งร้อยบาทนะ แต่เออว่าผมมีอิฐประสานเยอะนะครับเพราะว่าเคยซื้อไว้ เดี๋ยวลอง มาดูตอนที่มันเสร็จสมบูรณ์นะครับแล้วก็เดี๋ยว เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปหา พืชหา จอกแหนอะไรหรือผักบุ้งนะมาปล่อยนะครับผักตบมาปล่อยนะพักไว้สักสองคืนสามคืนแล้วค่อยเอาหอยมาปล่อยนะครับ น้ำก็เป็นน้ำประปานะตอนนี้เอ่อคงไม่เสร็จง่ายแน่น้ำประปาไม่ไหลครับ <laughs> สุดยอดเลย โอเคครับเดี๋ยวมา ติดตามตอนที่ เราทำเสร็จนะ นี่นะครับหลังจากที่เรา ก่อ แล้วก็ปูผ้านะปูผ้าได้นิดนึงที่เมื่อกี้นะ แล้วก็เราก็เอาน้ำเปิดไล่นะครับนี่น้ำประปาเพิ่งไหลไหลตอนเย็นนี่แหละ แล้วก็ค่อยดึงนะครับอันนี้ผมไม่ได้ดึงนะปล่อยมาก่อนมันก็ ค่อยๆเซตให้พื้น มุมตรงไหนที่มันย่นมันก็จะ ปล่อยมันนะตามธรรมชาติมันดีกว่าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้ ความสูงที่ผมกะว่าสี่สิบเซนก็คงจะเหลือแค่อิฐสามก้อนก็คือในสามเซนนะสามสิบเซนนะครับ แล้วก็น้ำนี่คงจะเติม ขึ้นไปในปริมาณหนึ่งนะครับปริมาณสัก ยี่สิบห้าเซนหรือ ไม่ต้องถึงสามสิบเซนให้เหลือขอบของ ของไอ้พลาสติกสักห้าเซนนะเผื่อว่าหอยมันขึ้นมาไข่นะฮะ ผมกลัวว่าถ้ามันสูงเกินไปเดี๋ยวพอน้ำมันเต็มหรือตรงนี้เป็นชายคาแล้วก็เดี๋ยว ฝนตกลงมา น้ำตกลงในนี่อีกนะครับแล้วก็ ปริมาณมันเยอะไปปุ๊บเดี๋ยวอิฐไม่อยู่นี่ผมก็เอาทำแนวแนวกันไว้นะ เพื่อว่าด้านข้างจะได้แข็งแรงนะครับฝั่งนู้นมันเป็นดินสูงอยู่แล้วนะ กันมาถล่มนะครับ ก็เดี๋ยวไปหา ผักหา ผักบุ้งอะไรนะครับมาปล่อยนะครับ แล้วก็ ค่อยเอาหอยมาปล่อยกันนะ ก็ติดตามดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็ไปเก็บผักบุ้งมาจากสระแล้วนะ แล้วก็ เอามาล้างทำความสะอาดก่อนนะครับผักบุ้ง แล้วก็ เอาใส่ลงไปนะครับ มันก็จะมีรากอยู่เห็นไหมผักบุ้งก็จะมีรากอยู่ไม่ตายแน่นอนนะ มันจะตายเพราะหอยกินนี่แหละ แล้วก็มีแหนแดงนะครับบางส่วนเป็นแหนแดงแหนแดงนี่ อาจจะไม่ทันนะเพราะว่า หอยมันชอบกินเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวค่อยเสริมเดี๋ยวก็จะใส่น้ำไปอีกพักหนึ่งนะครับก็น่าจะให้เหลือ ขอบนี้ประมาณสัก ห้าเซนนะ ก็พอนะเผื่อฝนด้วยเผื่ออะไรด้วยเนาะ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันใหม่นะครับเดี๋ยว รอที่จะแยกหอยมาปล่อยนะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะโตเร็วหรือไม่เร็วยังไงนะครับไอหอยสีทองตัวเนี้ยนะหอยเชอรี่สีทองนะ ก็ จะอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใจร้อนนะครับใจร้อนนะก็เลยเอา หอย เชอรี่ลูกมันนะครับมาปล่อยนะจะดูว่ามันน็อกน้ำไหมที่จริงมันแข็งแรงนะผมว่ามันไม่น่าน็อกเนี่ย ตอนนี้ผมก็ลองไปเอาที่กระมังที่เคยเพาะไว้ในใครดูในคลิปนะครับมาปล่อยแล้วนะ มันก็เริ่มเห็นไหมมันลอยอ่ะ ตอนนี้ปล่อยมาประมาณ สัก ครึ่งชั่วโมงได้นะครับเห็นจะไปเกาะกินผักบุ้งแล้วเห็นไหม ผักบุ้งแหนแดงนะลอยไปเกาะโอ้ยเต็มเลยไหมครับ เนี่ย โอ้ผมว่าหลายพันตัวเลยนะเนี่ยนะครับเห็นไหม มันเริ่มไปหากินตาม ผักบุ้งที่ ผมเปลวมานะฮะเห็นไหม ดูที่อื่นก่อน โอ้ยผมลืมไปมันมี ลูกอึ่งอ่างด้วย ไข่อึ่งอ่างลูกอึ่งอ่างเออ มันมากับ บ่ออะไรมันลงไปด้วยมันเป็นไรอ่ะช่างมัน ดู ก็ ไปทั่วบ่อแล้วนะครับตอนนี้ทั่วบ่อเลยไหม เนี่ยเกาะตามต้นผักผักบุ้งนะครับที่เอามาปล่อย ฝั่งนู้นด้วยนะครับ มันว่ายน้ำเก่งเหมือนกันนะเนี่ย เอามาปล่อยตรงมุมนี้มาทางนี้นะ เดี๋ยวเรามาดู บ่อ พ่อพันธุ์ ที่ได้มานะครับประมาณไม่ถึงยี่สิบตัวเนาะ ตอนนี้ผมเอาผักบุ้งนะ มาเทถมให้มันเลยเนี่ย ครับกำลังโอ้ชอบกินเลยนะครับ และไข่ ที่เพิ่มออกมาอีก แปดแปดแปดแถวแปดเขาเรียกว่าแปดแปดอันนะนะ ตอนนี้ก็แคะ ก็กระมังนี่นะครับที่เพาะเนาะ สองอันเนี่ยก็ไปเทแล้วตอนนี้ก็เอาไข่ ไข่อีกแปดอันมาใส่ใหม่นะ เดี๋ยวก็รอลุ้นต่อนะครับว่า มันจะ ฟักตัวตอนไหนนะ น่าจะไว้อีกอาทิตย์ อาทิตย์กว่าเราน่าจะได้สองอาทิตย์นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือรอบสองวันนี้มันก็เริ่มอันนี้แล้วนั่นเห็นไหม เริ่มเจาะเจาะลงแล้วนะครับ ตรงล่างนี่ก็เป็นกระมังเก่า เป็นถังขยะแหละเออนี่ เริ่มลงไปแล้วเห็นไหม เนื่องจากพื้นที่น้อยนะครับเดี๋ยวถ้ามันออกมาผมก็จะไปปล่อยรวมกัน เลี้ยงปนๆไปเลยเหมือนธรรมชาติเนาะ ปนไปเลยนะครับ ส่วนนี้ก็ เอามาปล่อยด้วยนะครับเอามา ไอ้ ลองลองโรยๆไปนะฮะไข่มันอะ ขาวๆนี่เป็นเศษไข่มันทั้งนั้นเลย ก็เลยไม่แน่ใจว่า มันจะ มีตัวหรือเปล่า น่าจะมีบ้างนะครับเนาะ คือในบ่อหอยโข่งหอยโข่งนะมีหอยโข่ง หอยโข่งข้างล่างนะ ลูกเริ่มเทิมนะครับ อยู่ร่วมกันไปก่อนไม่เป็นไรนะ มันเพาะยากครับเนี่ยหอยโข่งเนี่ยมันรู้มัน มันแตกมันออกลูกตกลงไปในน้ำมั้งอย่างก็ไม่รู้ดิเห็น เห็นผุๆอยู่เนี่ย เปลือกมันผุๆมันก็จะเจาะออกนะครับ ก็ต้องดูว่าหอยโข่งมันจะ ออกลูกหรือเปล่าตอนนี้คือ มันก็ เริ่ม โตมากเลยนะครับโตมากๆ บางลูกเท่ากำปั้นแล้วหาไม่เจอนะ ไม่เป็นไรครับเอาหอยก่อนหอยเชอรี่สีทองก่อน หอยเชอรี่มาดูแล้วมันเลี้ยงง่ายกินง่ายด้วย นะครับ ก็เดี๋ยว มาติดตามกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ มันก็ไม่มีขายในตลาดด้วยนะไอเนื้อหอยเชอรี่สีทองเนี่ย ผมก็อยากกินเลย ก็เลี้ยงเองนะครับ ในบ้านพื้นที่น้อยเนาะ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่า จะเป็นยังไงกับหอยเชอรี่สีทองนะครับ ที่ผมเริ่มเลี้ยงนะตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ